สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์ ดำรงชัยครับ เป็นข้าราชการบำนาญตำแหน่งครั้งสุดท้ายคือปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ครับก็มีมากมายครับเรื่องที่ได้เรียนจากนิด้าเพราะว่าอาจารย์แต่ละท่านมีความเชี่ยวชาญ อย่างเช่นทางด้าน เศรษฐศาสตร์ที่ถึงแม้เรียนรัฐประศาสนศาสตร์นะครับแต่สมัยนั้นเขาให้เรียนทุกๆสาขาวิชาทางด้านเศรษฐศาสตร์เราได้เรียนรู้ในเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจว่าการที่เราจะพัฒนาให้ก้าวข้ามความยากจนไปได้เราถึงจะ สามารถที่จะพัฒนาประเทศให้รุ่ล่วงไปได้ครับครับก็รู้สึกว่า ในการเข้ารับรางวัล หนึ่งร้อยเกียรติคุณพัฒนาบริหารศาสตร์ ถือว่าเป็นเกียรติและเป็นความภูมิใจอย่างสูงสุดครับ เนื่องจากว่าได้เข้ารับพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยผ่านการคัดเลือกจากกรรมการที่หลากหลายครับ มีความรู้สึกว่าภูมิใจอย่างยิ่งที่เป็นศิษย์เก่านิด้าที่ได้รับการยกย่องและยอมรับใน การปฏิบัติตัวตลอดมา นับเป็นเกียรติอันสูงส่งแก่ตนเองและวงศ์ตระกูลครับ ครับผมเชื่อว่าการที่คนเราจะเดินก้าวไปข้างหน้าได้นั้นจะต้องมีแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็ ในแรงบันดาลใจนั้นเองนะครับก็นิด้าได้สร้างแรงบันดาลใจให้แก่ ศิษย์ทุกคนแต่ว่าการที่จะก้าวไปให้ถึงฝั่งฝันได้นั้นเราจะต้องมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้ความรู้ที่ได้เรียนมาได้ประสบความสำเร็จครับอันนี้เองที่อยากจะฝากถึง ในฐานะเป็นศิษย์เก่ารุ่นพี่นะครับขอขอฝากถึงรุ่นน้องสองข้อ ข้อหนึ่งก็คือเรื่องอย่าเพียงแต่เรียนให้ได้ปริญญาครับ ต้องเรียนให้รู้ลึกรู้จริงแล้วก็นำความรู้ที่ได้มาไปปฏิบัติให้เกิดผลตามเจตนารมณ์ของการจัดตั้งนิด้าของเราขึ้นมาครับ แล้วอีกข้อหนึ่งที่อยากจะฝากก็คือการทำงานให้สังคม ที่จะทำประโยชน์ให้แก่สังคมได้ไปนานๆนะครับจะต้องวางตัวให้พอดี ตามหลักทางพุทธศาสนาของเราที่ว่าเดินทางสายกลางครับ ถ้าหากเราทำตัวให้เด่นเกินไปคนเด่นในสังคมไทยมักจะถูกทำลาย ย่อยยับไปก่อนที่จะทำอะไรให้เกิดผลได้ตามอุดมการณ์ที่ตั้งไว้นะครับดัง คติสอนใจที่พลตรีหลวงวิจิตรวาทการท่านให้ไว้ว่า จงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัยไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเด่นเกินครับ